ขอเป็นกำลังใจ ให้กับคนไทย สิอยู่หมองใดให้ปลอดภัยทุกท่าน สิใต้เหนือกลางอีสานก็สู้
ถ้าหน้าฝนถ้ามันตกแรงมันก็ท่วมอย่างนี้แหละนะคะ เป็นทุกปีค่ะ
ท่วมหลายวันไหมถ้าท่านมาท่วม
ก็ประมาณสองสามวัน ถ้าฝนไม่ตกก็ประมาณสองวันมันก็ยุบนะคะ
ครับ สูงเนินบ้านฉันครับให้ดูน้ำรอระบายนะครับที่ถนนสายยุทธศาสตร์นะครับจะตอนนี้จะไปบริษัทซีเกตนะครับ ซึ่ง น้ำท่วมมาสองสามวันแล้วนะครับปริมาณน้ำมีแต่สูงขึ้นนะครับ ให้ดูสถานการณ์นะครับท่านที่จะไปทำงานนะครับหลีกเลี่ยงเส้นทางสายนี้นะครับ สูงเนินบ้านฉันครับอยู่บริเวณ นี่ก็ค่อนข้างลำบากนะครับมอเตอร์ไซค์เนาะน้ำค่อนข้างสูง พิชพรก็ท่วมนะครับ ทางแก้ก็รองเท้าแตะก่อนนะครับแล้วก็ มัดใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ น้ำสูงจะครึ่งแข้งนะครับตอนนี้ยาวมากครับ เดี๋ยวเราจะลุยให้ดูตอนนี้ก็ให้ดูสถานการณ์น้ำนะครับ ซึ่งรอระบาย สองฝั่งจะสูงนะครับถนนก็จะเป็นคลองนะครับ แก้ปัญหาระยะยาวก็ต้องวางท่อระบายน้ำให้ใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าสายยุทธศาสตร์นะครับ ไม่มีท่อระบายน้ำเนาะมันก็ออกลำบากอยู่นิดนึงครับ ก็เป็นปัญหาที่สะสมมานานนะครับของ คนที่ทำงานบริษัทซีเกตนะครับแล้วก็ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนี้นะครับ นะครับชาวบ้านอยู่แถวนี้ก็ได้รับผลกระทบนะครับ ก็ต้องหาทางแก้ไขเนาะ อาจจะเป็นปัญหาที่ต้องทำทุก หน่วยงานนะครับอย่างบูรณาการนะครับเพราะว่า ความยากลำบากของชาวบ้านนะครับที่ซอยนี้นะครับ ถนน ตัดผ่านมาจากยุทธศาสตร์ไปซีเกตนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูยาวๆนะครับนะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อผงทิพย์
เป็นไงครับน้ำท่วมตรงนี้มันสะสมมานานเลยเนาะ
ใช่
เดือดร้อนไหม
เดือดร้อนดิ
บ้านเราอยู่ตรงนี้นะเข้าบ้านด้วยเนาะ
น้ำเข้าบ้าน
มันแก้ปัญหาไม่ได้เลยเนาะตรงนี้
ไม่ได้ทักที
ฝนตก ไม่แรงมันก็ท่วมใช่ไหม
น้ำมันไม่ไหลไม่ไป
ไม่ไปเลยเนาะ ครับผม นี่ก็คือปัญหาเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับ บ้านเข้าบ้านไหม เข้าเนาะเข้าออกก็ลำบากเนาะ ประมาณกี่วันถ้ามันถ้ามันตก
นู่นตลอดตลอดซอยเลยนะที่มันท่วมมาเนี่ย
ครับครับ ครับผม
ตลอดแนวเลย
อยากให้หน่วยงานมาแก้ไขเนาะ
ใช่
ศูนย์เนินบ้านจันทร์ครับอยู่ที่บริเวณถนนสายยุทธศาสตร์ไปบริษัทซีเกตนะครับ
ทันหรือเปล่า
รถสายนี้นะครับ คนใช้เยอะนะครับ ก็อยากให้ทุกภาคส่วนนะครับ เข้ามาดูนะครับ พี่น้องเดือดร้อนมากนะครับ เพราะว่าขังหลายวันนะครับแอดมินผ่านมาแทบทุกวันนะครับก็เจอนะครับ คนไปทำงานเนี่ยต้องเปลี่ยนระบบใหม่ต้องเป็น พนักงานรองเท้าแตะนะครับ แล้วก็เอารองเท้าใส่ในหน้ารถไปนะครับ สูงเนินบ้านฉันครับดู ปัญหาน้ำท่วมสะสมนะครับ ของบริเวณถนนสายยุทธศาสตร์นะครับ มาซีเกตนะครับซึ่งน้ำรอระบายนะครับ ก็ระบายค่อนข้างลำบากนะครับ เป็นปัญหาไม่ได้เกิดเพิ่งเกิดนะครับ เกิดสะสมมาหลายปีแล้วนะครับ เพราะว่า เส้นนี้นะครับ น้ำไม่มีที่ระบายนะครับ ต้องแก้ปัญหาร่วมกันนะครับ ระหว่างหลายหน่วยงานเลยนะครับ เพราะชาวบ้านที่อยู่อาศัย สองข้างทางถ้าช่วงน้ำท่วมเนี่ยก็แทบจะเป็น ไม่แทบไม่มีคนเนาะร้านค้าก็ลำบากออกไปทำงานก็ลำบากนะครับ น้ำรอระบายนะครับ เพราะว่าทางระบายน้ำไม่มีนะครับ สองสองฝั่งถนนจะเห็นนะครับ ว่าสูงกว่า ถนนนะครับ อันนี้ ถนนก็กลายเป็นคลองนะครับ เพราะว่าการ ขยายของเมืองเนาะนี่แหละครับ ของความเจริญก็มากับ การวางแผน ระบบน้ำด้วยนะครับ ถ้า ระบบน้ำไม่ได้การแก้ไขก็จะเป็นปัญหาแบบนี้นะครับ คือสองฝั่งจะสูงกว่า จะสูงกว่าถนนนะครับ น้ำก็ไม่มีที่ระบาย ยาวมากนะครับระยะทาง รวมๆร้อยเมตรเลยนะครับ แล้วน้ำสูงมาก โทรศัพท์จะร่วงแล้วนะครับ <laughs> ลุ้นกันนะ โอ้ลึกมากตรงนี้ลึก เกือบเมตรนะครับตรงนี้นะครับลึกมากเลย ถนนสายยุทธศาสตร์บริเวณกู๊ดฮิลนะครับแล้วทางเลี้ยวไปพิชพรนะครับน้ำเริ่มเอ่อขึ้นมานะครับจากการ รอระบายนะครับน้ำที่ไหลจากซอย เข้าไปบริษัทซีเกตนะครับ น้ำ เยอะนะครับในซอยนะครับขับขี่ระมัดระวังนะครับรถใหญ่ก็ขับขี่ช้านะครับน้ำจะกระเด็นใส่
ขอเป็นกำลังใจ ให้กับคนไทย
พี่น้องที่จะเดินทางไปทำงานนะครับ
สิอยู่มองใดให้ปลอดภัยทุกท่าน
เดินทางมาทำงานซีเกตหรือว่าไปโรงเรียนก็
สิใต้เหนือกลางอีสานก็สู้เด้อสู้เด้อ
ใส่รองเท้าแตะมาก่อนเนาะ น้ำกระเด็นนะครับ